อย่างเห็นว่าเปิดมา defense มีแค่แสนตั้งต้นแสนเป๊ะๆมันน้อยมากฮะคืออย่างน้อยอ่ะผมบอกเลยว่าตั้งต้นมันน้อยก็จริงนะครับแต่เชื่อผมเถอะครับว่าหลังยิงเนี่ยมันเดือดมากๆนะหกล้านห้าฮะไป ขอเบิ้ลไม่ตายสามครั้งตีไม่ตายสามรอบ หนึ่งรอบนะครับสองรอบเป็นธรรมดาและสามรอบมาเป็นท่าไม้ตายอย่างว่ายังดี damage เจ็ดล้านหกนะเห็นไหม โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับกับตัวละครของ Goku god สีแดง EZA นั่นเองโดยในบรรดาร่าง God EZA ทั้งหลายเนี่ยยกเว้นตัวใหม่นะไอตัวบรรดาตัวตู้ปกติสามสีมันมีสีแดงสีฟ้าและสีม่วงสีแดงเนี่ยเก่งสุดแล้วผมเลยเลือกที่จะทำคลิปตัวสีแดงก่อนความสามารถผู้นำก็นำให้กับออไทยคีบวกสามทุกอย่างบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผ่านไปได้เลยอย่าไปสนใจมันมากนะครับมันเป็นตัวละครลูกทีมอยู่แล้วถ้าไม้ตายเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาสาม turn เป็นกึ่ง stack นั่นเองคล้ายๆกับตัวของโกเกต้าบูฟ้าและส่วนในเรื่องของความสามารถ passive skill เนี่ยจะมีการตั้งต้นคีบวกสอง เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับบวก เอ ที เค Defense อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตีท่าไม้ตายบวกนับก้อนแยกหลังยิงยิงเสร็จ Defense มากขึ้น damage เพิ่มขึ้นนะครับตีเบิ้ลธรรมดาหนึ่งครั้งมีโอกาส medium chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายเมื่อมี เอช พี ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่าโอกาสในการเบิ้ลที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสียดายที่ว่ามันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้มันมากกว่านี้สัก ยี่สิบอะให้มันเป็นโอกาส high chance อย่างเงี้ยน่าจะหวังพึ่งได้อยู่เพราะถ้าเป็น medium chance เนี่ยผมว่ามัน มันมันจะมันจะติดน้อยครั้งอ่ะมันไม่ค่อยได้ทำกันบ่อยอยู่แล้วส่วนความสามารถต่อไปเนี่ย Goku ก็จะได้รับ เอ ที เค Defense บวกครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีที่ได้รับเอ้ยที่ทำได้ <laughs> อันนี้อันนี้ที่ทำได้ไอการบวก เอ ที เค Defense สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้ต่อเมื่อเราโจมตียิ่งตีเยอะเราก็ยิ่งได้ buff ขึ้นเรื่อยๆทีละสิบทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสูงสุดถึง ห้าสิบ ก็คือต้องตีห้าครั้งจะเป็นการตีธรรมดาก็นับเหมือนกันนะตีท่าท่าไม้ตายกับธรรมดาเนี่ยนับหมดเลยงั้นก็ถือว่าดีเพราะว่า passive มันมีการตีเบิ้ลธรรมดามาให้ก่อนนะครับก่อนจะเป็นเบิ้ลไม้ตายที่โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไงก็นับอยู่ดีในการเก็บ passive แล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือ Goku god เนี่ยจะมีการป้องกัน damage หกเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีที่ได้รับเมื่อกี้เป็นการต่อการโจมตีที่ทำได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการต่อการโจมตีที่เราได้รับนั่นเองนะยิ่งรับตีนเยอะ damage reduction ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นบวกทีละ หกเปอร์เซ็นต์ และบวกสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนับว่าเจ๋งมากเลยกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นตัวละครที่แบบเอออย่างน้อยมันยังให้เห็นว่าตัวมันเองยังพอแทงได้บ้างนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนเล่นในเกมจริงเนี่ยตัวเลข defense จะขึ้นกี่แสนถ้ามันขึ้นสัก สี่แสน ห้าแสน ได้แล้วมีกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถือว่าสุดยอดเลยนะแต่ว่าคงคิดว่าเป็นตัวละครที่ต้องลั่นไม้ตายก่อนแล้วค่อยค่อยแรงค่อยถึก ตัวนี้มันจะโดนดักหน้าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะตรงนี้น่าจะมีเจ็บกันได้บ้างหลังจากดูความสามารถกันมาแล้วนะครับก็ไม่พลาดนะตรงนี้นะครับผมอัพดาวรุ่งอยู่แล้วนะครับดาวรุ่ง ลิงก์นี่ก็ไม่ไม่ถึงขั้นสิบทุกลิงก์นะสิบลิงก์เดียวเองเวลประมาณเวลเวลหกถึงเวลสิบ link skill นะครับแล้วก็เรื่องของการอัพเส้นทางตัวนี้ผมจะอัพ critical ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เบิ้ลสิบหกนั่นเองนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคิดว่า damage น่าจะแรงแล้วก็ติดเบิ้ลในการให้มันได้ stack เอ ที เค Defense จากไม้ตายเพิ่มขึ้นด้วยเวลามันตีไม้ตายสามครั้งนี่ยิ่งแจ่มเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะตัวนี้เนี่ยติดในขัด Movie Hero ด้วยนะครับแล้วทีมก็เยอะเพราะเป็น Goku God นั่นเองมันจะชื่อซ้ำกับ แอล อาร์ Goku God แล้วก็ Goku God ตัวใหม่ตัวไซยาเดย์ปีเนี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงคนที่แบบไม่ได้เปิดหาตัวละครตัวใหม่ได้หรือว่าตัวละคร แอล อาร์ Goku God มีแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย Goku God แดงอ่ะถ้าเกิดว่าคุณปลดดาวลุงอ่ะมันอาจจะเก่งกว่าพวก แอล อาร์ Goku God ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าพอเล่นทดแทนกับตัวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะหรือเอาจริงถ้าเกิดว่าใครมีจะจะใส่โกก็อตซ้ำไปมันก็ใส่ได้นะเอาไปเล่นแยก turn แยก rotation ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็หวังว่าเล่นจริงมันจะเก่งจริงๆนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองเล่นในสนามของเลสโซนด่านคูลเลอร์คอเลยนะนะคูลเลอร์ล่างคอล่างหัวหลุด มันจะบอกว่าหัวหลุดไม่ได้ล่างที่มีแต่หัวเดี๋ยวผมขอยืมตัวเพื่อนเป็นตัวใหม่แป๊บหนึ่งคือทีมที่ผมจะจัดเนี่ยจะเป็นทีมที่แบบผู้นำตัวเราเองอะนำให้กับโกก็อตแดงแค่ร้อยเจ็ดสิบนะเพราะว่าโกก็อตแดงผู้นำของเราเนี่ยมันจะไม่นำให้โกก็อตแดงสองร้อยแต่ว่าเราจะยืมเพื่อนเล่นเป็นโกก็อตใหม่ซึ่งโกก็อตใหม่มันนำมัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวของโกก็อตแดงนั่นเองนะครับใช่ไหม ใช่แหละมันติด power of wit เนี่ย นี่ไงติดโอเคได้นะครับเท่ากับว่าผู้นำหัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผู้นำตัวท้ายตัวเพื่อนเป็นผู้นำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่ full แบบ full scale ของมันมากนะไม่ใช่แบบ เอ ที เค Defense สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองหัวท้ายไม่ใช่ มันได้แค่ข้างท้ายนะครับข้างหน้าไม่ได้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันไปโห turn สองนะอืม turn นี้ก็ดูตัวละครตัวใหม่ไปก่อนแล้วกัน ดูโกก็ตัวใหม่โชว์ไปก่อนนะครับตัวนี้คือมีอยู่ใน turn ก็สบายใจได้นะช่วงหก turn แรกเนี่ยมันเน้นพิ้วเน้นถึกอยู่แล้วตรงนี้เอาตัวรอดได้ดีเยี่ยมนะครับจัดไป โชว์ไปเลย ผมก็จะนี่ด้วยให้โกเบฟ้าได้โชว์เหมือนกันเก็บ passive อะไรของมันให้ได้ หลบ หลบไปหนึ่งที damage เจ็ดล้านเปิดมาพลังของดาวลุงไง แต่ไม่ได้ไม่ได้ลืมเช็คว่าลิงก์ที่เรายืมเพื่อนคนนี้มาเนี่ยเขาอัพลิงก์สิบหรือเปล่านะ แต่เปิดมาเจ็ดล้านอย่างนี้น่าจะลิงก์สิบป่าวะเนี่ย เจ็ดล้านสี่อะไรลิงก์กับตัวเบอร์ไวโกเบฟ้าได้เจ็ดล้านเลยเหรอวะ ไปต่อยซ้ำ Dragon Smash นะฮะ ชื่อท่าเดียวกันกับตัวแดงแหละไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ว่าแอนิเมชันจะหรูกว่าเยอะเพราะเป็นตัวกาชาตัวกาชาตัวคังเฟสนะฮะ สมัยใหม่ มันก็ต้องสวยงามอยู่แล้วตีไปสามครั้งไม่ตายเจ็ดล้านทั้งนั้น จะขึ้นแปดล้านแล้ว turn หน้าก็แปดล้านแล้ว มารอบนี้เราจะมี link skill แชร์กับบาดักซึ่ง อ่าต้องบอกว่าตัวของบาดักกับ Goku god เนี่ยมีลิงก์ลิงก์หนึ่งที่มันเหมือนกันและเป็นลิงก์ที่ดีมากในด้านการช่วยให้ตัวละครมันเก่งขึ้นก็คือลิงก์ของ The First Awaken นั่นเองนะครับลิงก์นี้เนี่ยเป็นลิงก์ที่ตัวละครมีน้อยคนมากๆแต่ว่ามันเป็นลิงก์ที่บวก เอ ที เค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขเหมือนลิงก์ Berserker อะไรอย่างนั้น เอ ที เค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense บวกสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลิงก์สิบ แต่ว่าเนี้ยผมลิงก์หกก็ได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับและอย่างบาดักม่วงมัน support ได้ด้วยก็เลยเอามาเล่นคู่กัน แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะ มันจะไม่มีใครไปดักหน้าได้ตอนนี้คือเราไม่ได้เก็บ passive ให้ Goku god ได้อะไรทำอะไรเลยไงอย่างเห็นว่าเปิดมา defense มีแค่แสนตั้งต้นแสนเป๊ะๆมันน้อยมากฮะแต่ว่ามาผมจะ ไปรับตีนแล้วก็ item นะครับให้มันเล่นเป็น rotation หลักไปคู่นี้ รอดูรอดูผลสรุปภาพรวม เพราะว่าเอาจริงไอ้ damage reduction ของ Goku god อย่างที่บอกไปที่เราแปลความสามารถไปนะมันจะได้ต่อการได้รับการโจมตีไง คือมันยิ่งรับตีนบ่อยมันยิ่งถึกนั่นแหละครับผม ก็เลยให้มันโดนแทงไปก่อน เนี่ยพอโดนตีไม่ตายหลายครั้งก็คือจะได้เต็ม passive แล้วนะผมว่านะ damage ห้าล้านนะครับ แต่เมื่อกี้เกือบตาย เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้เบิ้ลธรรมดาอันนี้ไม่ติดโอกาสและอันนี้เบิ้ลจากกระดานก็เป็นธรรมดาอีกแล้วเสียดาย ผิดหวังตรงนี้แหละ ผิดหวังที่ว่าโอกาสเบิ้ลไม้ตายจาก passive มันแค่ medium chance ผมไม่ค่อยชอบนะทั้งโก god ฟ้าโก god แดงเลย ถ้ามันเปลี่ยนจาก medium เป็น high ผมว่ามันจะดูหรูนี้มากทั้งสองตัวนะ โอกาส medium มันน้อยเกินไป มันต้อง high สมัยเนี้ย great chance ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย <laughs> แล้วพออย่างเงี้ยเนี่ยพอ Goku god มันได้ตีไม้ตายแค่ครั้งเดียวเนี่ยเอฟเฟกต์ไม้ตายที่มันได้ เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เนี่ยมันก็ stack ได้ครั้งเดียวนะครับทำให้ตอนวนกลับมาเนี่ย มันก็จะมี defense เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบเดียวกลับกันถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมเล่น turn เมื่อกี้นะแล้วแต่ว่าผมโชคดีติดเบิ้ลไม้ตายบ่อยทั้งจาก passive และจากกระดานเนี่ยมันจะทำให้ตอนมันกลับมาครั้งหน้าใน turn หน้าเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเยอะจากการ stack เอ ที เค Defense ของมันนั่นเอง แต่ว่าเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปผมเสียดายมากๆเพราะมันไม่แบบมัน มันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันตีแค่ไม้ตายหนึ่งครั้งแล้วก็เบิ้ลธรรมดาหมดเลยผิดหวังจริงแต่อย่างน้อยแหละมันก็ตีได้สามครั้งอ่ะตีสามครั้ง เอ ที เค Defense เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดการโจมตีกันสองรอบก็จะได้อะไรให้มันเต็มที่แหละนะครับ ทำไมโกก็อตเพื่อนมันเดือดจังวะเนี่ยสิบสองล้าน ตอนแรกเมื่อกี้เก้าล้านแปด เฮ้ย God เพื่อนมันเดือดจังวะมันตีไม่ตายสามครั้งสองรอบแล้วนะสอง turn แล้วนะ มันตีไม่ตายสามครั้งตลอดเลย แล้วแม่งตีสิบโอ้โห double สิบล้านเนี่ยรวมกับท่าแรกตอนแรกก็เก้าล้านแม่งตีสามสิบล้านได้เลย turn เนี้ยเฉพาะตัวมันเองอะนะ อย่างเงี้ย defense ตั้งต้นนะครับแสนเก้าจากตอนแรกแสนเดียวนะลิงก์เหมือนกันเลยแล้วก็ไม่ได้มี support defense มีแค่ sub damage defense ตั้งต้นแสนเก้า แต่ว่าหลังยิงอ่ะมันบวก มันบวกอยู่สองอยู่สองอย่างนะ จากเอฟเฟกต์ไม้ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากไม้ตาย แล้วก็จาก passive อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการบวกหลังยิงด้วยดังนั้นเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งต้นมันน้อยก็จริงนะครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าหลังยิงเนี่ยมันเดือดมากๆนะ ยิ่งคุณได้ stack ให้มันบ่อยอ่ะหลังยิงมันเดือดมาก damage หกล้านห้านะครับ มี sup เป็นบาดัก ยืนแชร์ด้วยกัน เสียดายไม่ยอมติดเบิ้ลจากกระดานนั่นเอง เพราะว่าเราเราไม่สามารถ run passive ตีเบิ้ลของแม่งได้ เพราะว่า passive ตีเบิ้ลมันอ่ะ มันก็ได้แค่ตอนที่ว่าเราเราเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะทำตีเบิ้ลได้ แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือดต่ำเกินไปไม่ไหวฮะ รอด เฮ้ย อู้ดีนะโกก็อตหลบอะถ้าไม่หลบผมว่าอาจจะตายได้นะ คืออาจจะไม่ตายแต่เจ็บแน่ๆ เจ็บแน่ๆเมื่อกี้ถ้าไม่หลบนะ นี่ไงโกก็อตผิว ที่ผมได้ตั้งชื่อคลิปเลย ผิวแรงเท่นะครับผม นี่มันคลิป showcase Goku god แดงจริงปะเนี่ยทำไม Goku god ตัวเพื่อนตัวใหม่มันได้มี airtime มากกว่าวะ กูจะมาพาดูโกก็อตตลอดเลย ไม่ใช่โกก็อตตัวแดงตัวเหลืองเนี่ย แม่งมาทุกดอก มากลับมานะครับ คือผมว่าเราอาจจะยังไม่ได้พลังมันเต็มที่นะ เนื่องจากว่าเรายังตีมันไม่ครบห้าครั้งเลย เรายังไม่ได้ทำการเก็บ passive ครบห้าครั้งอะ่ะ คือดี defense ตั้งต้นแค่สองแสนหนึ่งตั้งต้นมันน้อยจริงๆนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าจังหวะของเราตอนนี้เราเจอศัตรูสีแดง ซึ่งมันชนะทางสีบวกกับว่ามันมีกัน damage จาก item นะครับ ช่วยกันให้อยู่อย่างนั้นผมว่าโดนดักหน้าก็ไม่เจ็บหรอก เหมือนเดิมอะทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆอ่ะโดนไม้ตายดักหน้าครับ ไม่น่าจะเข้าอ่ะกัน damage สามสิบจาก passive ทับกับ item เข้าอยู่อ่ะเข้าแสนสามแต่ว่าเข้าเบานะครับ ถ้าเรายิงไม้ตายไปแล้วยังไงก็ตีไม่เข้าผมให้เลย damage หกล้านแปดนะครับ ดูซิว่าจะเบิ้ลไม้ตายให้เราหรือเปล่า ธรรมดาแล้วหนึ่งจากกระดานต้องมาแล้วครับ จากกระดานฮะ คุณจะพลาดไม่ได้นะ Goku god มารอบนี้ขอนะ ขอดีๆนะ ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้ <laughs> ขอเบิ้ลไม้ตายเยอะๆแล้วกันนะครับผม defense ตั้งต้น เก้าหมื่น ตั้งต้นน้อยจริงๆ ถ้าจะไปเสี่ยงเล่นอย่างนี้ก็มีมีโอกาสโดนเจ็บแต่ว่าก็ก็ทำได้นะ ก็ทำได้แต่มันก็จะไปเสี่ยงทำไมในเมื่อมันเสี่ยงเกินไปแล้วอย่างนี้ก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบก็ได้ เราแค่บิวให้มันมี เอ ที เค Defense เพิ่มมาสักหน่อยนึงก่อนแล้วค่อยไปแทงดักหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าการ damage ของมันมันต้องไปรับการโจมตีไง ดังนั้นเราอาจจะต้องการเนี่ยถ้าผมให้โกก็อตแดงไปแทงดักหน้าเมื่อกี้ผมตายได้เลยผมบอกเลย อย่างน้อยเนี่ยเราต้องเราต้องการตัวของพลัง defense เป็นเปอร์เซ็นต์ให้มันมากกว่านี้ก่อนนะให้มันมีตั้งต้นสักแบบหลัก สองแสน ก่อน ให้มันมี defense เปอร์เซ็นต์เพิ่มจากที่เราทำการเก็บ passive โจมตีห้าครั้ง หรือว่าตีท่าไม้ตายบ่อยๆไปก่อน จะได้มี defense แบบสักหลัก สองแสน สามแสน มาคอยป้องกันพอในการรับได้นะครับ แล้วพอเรารับการโจมตีเข้ามามันก็จะได้กัน damage เพิ่มนั่นเองนะ เป็นการเล่นแบบ combo สี่ล้าน damage อันนี้ไม่ได้มี sup นะลิงก์กับเจ็ดปี ได้ประมาณนี้ดอกแรกอ่ะเบิ้ลมาได้เป็นสี่ล้านแปดตีสองครั้งนะครับอันนี้ถือว่าดีคือการเบิ้ลไม้ตายของตัวละครโกก็ตัวนี้ดีมากๆนะครับ มันจะทำให้ตอนมันกลับมาใหม่มันเก่งขึ้นอย่างที่ผมได้บอกไปนั่นเองเพราะถ้าเกิดว่าถามจริงอ่ะมันตีแค่หนึ่งครั้งต่อ turn อ่ะตีไม้ตายหนึ่งครั้งต่อ turn ต่อ turn ต่อ turn มันก็แบบเฉยๆนะครับต้องให้มันได้ตีเบิ้ลสักภายในหนึ่ง turn ต้องให้มันตีสักสองครั้งเป็นขั้นต่ำก่อนถึงจะสามารถดูดีกว่าเดิมได้นะครับคิดว่าอย่างนั้นให้โกก็อตไปโจมตีไม้ตายก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แม่งก็ดันเหลือเลือดจึงหนึ่งด้วยนะไม่เข้าใจจริงๆเลยฮะอ่า defense สองแสนสองตั้งต้นนะครับตั้งต้นมาเท่าเจ็ดปีเลย สองแสนสอง ดักหน้าไม่ได้ดีเท่าไหร่จริงๆผมผมกลัวผมจะตายเองก็ซ้ำเนี่ยมันโดนดักหน้าหลายทีเนี่ย item ไหมคิดว่า item ดีกว่านะ ไม่งั้นอาจจะตายได้จริงว่ะจะได้ใช้เผื่อ turn หน้าด้วยแล้วกัน ตั้งต้นมันน้อยแต่หลังยิงอ่ะโหด ได้เทียมทาน โดนเตะโดนเตะนะครับทีเนี้ยผมว่ากัน damage เราน่าจะได้เต็มเริ่มเต็มแหละ เวลามันกลับมาใหม่จะได้ดูดีขึ้น ตี damage ห้าล้านมารอบนี้ฮะโอเค เดี๋ยวต้องรอให้มันวนกลับมาคู่กับบาดักสามอีกครั้งหนึ่งใน turn หน้าน่าจะดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับมารอบนี้น่าจะดูดีขึ้นเยอะแต่มันดักหน้าเรา defense แสนเก้าตั้งต้นเนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันมันเป็นเอฟเฟกต์แค่สาม turn นะครับพอมันครบสาม turn เนี่ย buff มันก็จะหายไปไงดังนั้นเนี่ยมันเลยจำเป็นต้องให้มันติดเบิ้ลไม้ตายบ่อยๆนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามันตีสามครั้งต่อ turn เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับอย่างเงี้ยมันสาม turn ไงมันเป็นระยะเวลาสั้นๆถ้ามันผ่านครบสาม turn เมื่อไหร่เนี่ย defense ตกลงมาเหลือแสนเก้าแล้วนะครับประมาณนี้ ลองไหมล่ะลองแบบว่าโดนดักหน้าปะล่ะแสนเก้ากัน damage สามสิบจะไหวปะวะ จะไหวจริงเหรอเนี่ยกลัวไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย ผมแปลงร่างแล้วผมยิงท่าใหญ่ไม่ได้เลยนะ <laughs> ท่าใหญ่ยิงไม่ได้แปลงร่างทำไมวะเนี่ย item แล้วกันอันนี้ชัวร์กว่าเยอะ มา ไม่น่าตายครับ item ป้องกันโดนดักหน้า น่าจะเข้าแสนสามแสนสองมั้งปึ๊บแปดหมื่นเจ็ดเอ้ยเบาหกล้านห้าฮะไป ขอเบิ้ลไม่ตายสามครั้งตีไม่ตายสามรอบหนึ่งรอบแล้วครับสองรอบเป็นธรรมดาและสามรอบมาเป็นท่าไม้ตายอย่างน้อยยังดี damage เจ็ดล้านหกนะเห็นไหมดีดมาไกลมาก เจ็ดล้านนะเมื่อกี้เจ็ดล้านหกนะครับทีนี้พอมันติดเบิ้ลจะดูดีเลยดูดีมาก เอาจริงแม่งเป็นตัวละครที่ใช้ดวงเพื่อเก่งเหมือนกันนะ คือมันดีก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบว่าขนาดที่ว่าแม่งสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีข้อข้อแม้การใช้ดวงของแม่งนี่แหละ แล้วก็โดนดักหน้าไม่ได้ดีเท่าไหร่คุณต้องใช้ item ให้กับมันก่อนถึงจะสามารถแทงได้นะครับเพราะว่าเรามีกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ combo กับพวก item เนี่ยมันก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ถึกเลยนะโดนดักหน้าได้เลยนะครับมา turn นี้นะครับเราไม่ได้มี support item ช่วยแล้ว แต่ว่า defense ตั้งต้นของโกกัสตอนนี้เนี่ยอยู่ที่หลัก สามแสนตั้งต้นนะครับสามแสนตั้งต้นอันนี้เป็นอะไรที่แบบตั้งต้นดีมากการตั้งต้นหลักสามแสนหรือว่าสองแสนกับสามแสนนะหลังยิงแม่งขึ้นเกือบห้าแสนได้เลยนะ พูดถึงแล้วถ้ามันโชคดีติดเบิ้ลนะมันสามารถเกือบถึงห้าแสนก็ได้แต่ที่แน่ผมกล้าฟันธงเลยสี่แสนการันตีแน่ๆครับหลังยิงไม้ตายยังไงก็สี่แสนการันตีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าผมก็จะให้โกคูนกไปเล่นดักหน้าแทงให้ละกันเพราะว่าด่านนี้มันชอบไม้ตายดักหน้าเดี๋ยวกลัวโดนตายเอาก็จะย้ายตำแหน่งให้ไปเล่นช่องสามไปคอยแทงให้บาดักละกันนะครับอย่างเงี้ยคือจะดี อันนี้คือผมเล่นแบบตามตามความเป็นจริงแล้วเพราะว่าที่ผ่านมานี่เล่นเล่นแบบเน้นเน้นเล่นอวยอย่างเดียว เน้นเล่นคู่กับบาดักอย่างเดียวไม่ได้เล่นตามหลักความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่คือหลักความเป็นจริงแล้วก็คือควรจะทำอย่างนี้นี่แหละ ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเปิดมาดอกแรกต้องมีเจ็ดล้านนะครับ และดอกสองดอกสามนี่ก็แล้วแต่ตามตามมีตามเกิดตามเวรตามกรรมแล้วว่าเราจะติดโอกาสของมันหรือเปล่า ตัวมาเล่นขึ้นยากเหมือนกันนะ ต้องมีดวงในการเล่นนะเปิดมาเจ็ดล้านหกนะครับเห็นไหมเจ็ดล้านในการเปิดมาดอกแรก แปดล้านมาเถอะมาเพิ่มให้ตายเพิ่มมาเถอะอยากเห็น ไม่มีเลยครับผมเสียดายมากจริงๆนี่แหละคือมันมันใช้ดวงในการเล่นนะครับเพราะถ้ามันตีเจ็ดล้านหกดอกแรกดอกสองยังไงก็แปดล้านน่ะเพราะมันเพิ่มเอฟเฟกต์ไม้ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเคลียร์ defense นะครับผม ยังไงก็แปดล้านยังไงก็แปดล้านแน่ๆคือจุดดีของมันก็คือการตีเบิ้ลไม้ตายรัวๆแล้วมันจะได้พลังอันมหาศาลใช่ปะล่ะตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มสักสองครั้งเนี่ยได้ เอ ที เค Defense เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบเนี่ยแม่งจะทำให้ตัวแม่งเองเก่งแล้วเท่ขึ้นเยอะมากแต่ปัญหาก็คือ การที่มันจะตีเบิ้ลไม้ตายได้อะคุณต้องลุ้นให้คุณติดเบิ้ลอย่างน้อยจาก passive เนี่ยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยเกินไปแล้วก็จากกระดานเนี่ยอันเนี้ยมันแล้วแต่ตามมีตามเกิดซึ่ง จากที่เราดูมาในคลิปผมเนี่ยผมจะเห็นเป็นเบิ้ลธรรมดาบ่อยมากเลยนะก็เป็นข้อเสียที่ว่าแม่ง ขัดกับความเก่งแม่ง มันเอาจริงไม่ได้ขัดกันหรอกแต่ว่ามันมันติดตรงเนี้ยติดตรงนี้แหละติดตรงดวงนะครับผม จะเล่นเก่งไม่เก่งอยู่ที่ดวงแล้วแล้วโดยวงเล็บนะครับเฉพาะกับช่วงแรกๆที่คุณไม่ได้มีการ damage อะไรให้มันเลยอ่ะเพราะว่าการที่มันจะมีการ damage ได้เนี่ยคุณต้องเก็บ passive ของมันไปก่อนไง ดังนั้นเนี่ยการที่เราเปิดมา turn แรกครั้งแรกแล้วไปให้มันไปเล่นดักหน้าเนี่ยเป็นความคิดที่ผิดมากเพราะถ้าคุณไม่เล่นดักหน้าอย่างนั้นเนี่ยคุณสามารถตายได้เลย <laughs> ตัวมันต้องเล่นแบบไปเรื่อยๆก่อนถึงสามารถได้ passive อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไงก็ใช้เวลาเก่งอยู่นิดนึงแล้วก็ใช้ดวงเก่งด้วยนะครับ นะก็ถือว่า เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะเราต้องอย่าไปคาดหวังเยอะเพราะมันคือตัวละครตัวตู้ปกติได้ Eza มาแล้วเก่งขนาดนี้ก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วนะตีเจ็ดล้านเบิ้ลได้สองได้สองครั้งเพิ่มสูงสุด defense หลังยิงนี่ปาไปห้าแสนหกแสนได้เลยก็นับว่าดีแค่ไหนแล้วนะครับผมและอย่างคือมันเท่ไม่ใช่อะไร มันเท่ดีนะมันเป็นตัวละครร่าง God ที่ art เท่มากนะครับตามนี้ใครมีความเห็นยังไงมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ